สวัสดีครับตัวนี้เป็นเครื่องตัดจอยนะครับตัดคอนกรีตแล้วแต่พี่จะตัดเลยนะครับ มีเกียร์นะครับสามารถเดินหน้าเองได้นะครับ เป็นเครื่องยนต์โรบิน EY 80ตัวนี้ก็อยู่ประมาณสัก15แรงนะ เครื่องยนต์2สูบสตาร์ทไฟฟ้านะครับโรบินนะครับ มีเกียร์นะ ข้างล่างเป็นเพลาเลยนะครับเป็นเพลาท้ายเลยนะนี่นะเป็นเพลาใหญ่เลยนะครับ มีเกียร์ช้าเร็วได้ สตาร์ทติดง่ายครับเป็นแบตเตอรี่นะหรือถ้าไม่ชอบ เราสามารถใส่ดีเซลเป็นคูโบต้าให้ได้นะคูโบต้า8แรง สามารถจับใส่ให้ได้เลยถ้าชอบเป็นตัวคูโบต้านะครับเราสามารถเปลี่ยนให้ได้ เครื่องดีเซลเรามีหลายตัวครับที่ร้านอ้าว สตาร์ทเครื่องให้ดูเลยดีกว่า นี่ครับบิดมันที่ on ดึงไอ้นี่นิดนึงคันเร่งนิดนึง โอ้โห นี่ครับโอ้โห ตัดทะลุเลย อ้าวนี่ครับ นี่นะเห็นไหมมีเกียร์เดินหน้ามันสามารถเดินหน้าเองได้เดินหน้าช้าๆครับพวกนี้มันจะเดินหน้าไปช้าๆนะ นี่ครับเดินหน้าไปเองช้าๆ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบว่าวัดถนน วัดเส้นที่เราจะตัดนะครับ นี่ครับ เครื่องดีเครื่องสวย พร้อมใช้งาน โรบิน EY 80อันนี้ก็หยุด แล้วเราสามารถควงได้ด้วยหมุนตรงนี้ นี่เราสามารถหมุนตรงนี้ เป็นแบบแมนนวลได้ เดินหน้าถอยหลังได้ นี่นะครับเดินหน้าถอยหลังแบบแมนนวลได้เลย เห็นไหม ควง ถอยหลังได้เดินหน้าได้ พร้อมใช้งานคันนี้ สวย เครื่องดีเครื่องนิ่ม นะครับเมื่อกี้เนี่ยตัดทะลุลึกลงไปเลยอ่ะ ปรับระดับได้นะครับปรับระดับอยู่ที่ตัวนี้นะดึงคันโยกตัวนี้แล้วจะปรับระดับนะครับ เกียร์มีช้ามีไวได้ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ ติดต่อได้ครับไปอะไหล่ยนต์ปราจีนครับ